เปิดแล้วคอร์สออนไลน์ศาสตร์แห่งโหงวเฮ้ง อมตะวิธีในการรู้จักผู้คน เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master Ming 6666
4, 3, 2, 1, 0.
ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้นั้นก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 19 เมษายนเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 25 เมษายน ต้องบอกกับชาวลัคนาราศีพิจิกแบบนี้ว่าเป็นสัปดาห์แห่งการทำงานหนักนะครับ มีงานต้องเคลียร์หลายอย่าง เป็นสัปดาห์ที่คุณจะต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ นะครับเปิดมาในวันจันทร์ที่ 19 วันอังคารที่ 20 งานก็มาเลย นะครับมีเรื่องที่จะต้องเคลียร์หลายอย่างแต่ด้วยความสามารถของตัวคุณเองนั้นคุณก็ทำให้มันสำเร็จได้นะครับอย่างดีแต่ก็บอกเลยว่า2วันนี้เป็น2วันที่เหน็ดเหนื่อยนะครับพอมาถึงวันพุธที่21เป็นวันที่ต้องระมัดระวังเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องเสียเงินเสียทองแค่เอาข้าวของแตกหักสูญหายหรือระวังเรื่องจุกจิกในเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ วันพฤหัสและวันศุกร์นะครับเป็น2วันที่คลี่คลายไปทางที่ดีขึ้น สบายใจขึ้นนะครับแล้วก็ดูเหมือนกับว่าคุณเองนั้นจะมีความรู้สึกปลอดโปร่งกับหลายๆเรื่องตั้งแต่ต้นสัปดาห์ วันเสาร์ที่ 24 เมษายน มีโอกาสจะเดินทางนะครับหรือได้เดินทางไปไหนสักที่หนึ่ง นะครับพอต่อมาถึงวันอาทิตย์ก็เป็นวันที่การเงินการทองดีจะมีโอกาสที่ดีจะมีโชคดีในเรื่องของการเงินต่างๆ นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก แต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะติงและเตือนชาวลัคนาราศีพิจิกเอาไว้นะครับต้องบอกว่าในสัปดาห์หน้านี้นั้น นะครับสัปดาห์หน้านี้นั้นดาวอังคารนะครับได้โคจรคือมันย้ายราศีอ่ะดาวอังคารเป็นดาวเจ้าตัวของคุณนะครับย้ายมาอยู่ในภพมรณะโยกกับดาวมฤตยูดาวราหูเล็งลักษณ์ เป็นดาวบาปพระเคราะห์ทั้งนั้นระวังเรื่องของสุขภาพขับรถขับราไปไหนก็นะครับดูเรื่องของความปลอดภัยให้ดี ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพแล้วก็อย่าใจร้อนนะครับใจร้อนเมื่อไหร่พูดจาอะไรในทางลบเมื่อไหร่นั้นเกิดความเสียหายทันที เพราะไม่ใช่แค่เพียงดาวสองดวงนี้นั้นมีดาวพุธอีกดวงหนึ่งที่เกี่ยวข้องเรื่องของการพูดมันไปอยู่ในภพอริก็ระวังเรื่องคำพูดคำจาสักนิดนึงก็แล้วกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะติงและเตือนไว้ก็คือว่าดาวพุธกับดาวอังคารเนี่ยมันมีการสลับเรือนระหว่างเรือนอริและกับเรือนมรณะ หาเวลาไปทำบุญสุนทานบ้าง นะครับไปทำบุญสุนทานจะเป็นไปถ่ายชีวิตโคกระบือหรือทำสังฆทานอะไรก็แล้วแต่นะครับผมแนะนำกันตรงๆเลยนะครับมันจะได้แฮปปี้ขึ้นเพราะว่าภาพรวมๆอื่นๆเนี่ยตามดวงมันก็ถือว่าโอเคก็มีอย่างนี้อย่างเดียวที่ผมจะติงให้ระมัดระวัง ส่วนดาวที่ยังโดดเด่นและยังโดดเด่นอยู่เหมือนเดิมนั่นก็คือดาวเสาร์ที่โยกหน้าลัคนาราศีพิจิกและดาวพฤหัสที่อยู่ในภพพันธุได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์เล็งไปยังเรือนการงาน นี่แหละครับที่ผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้การสนับสนุนคุณดีอยู่และดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน ก็ถือว่าการเงินยังคล่องตัวนะครับไม่ต้องห่วงหรอกจะมีอยู่แค่วันเดียวคือวันพุธ ที่ 21 เมษายนเท่านั้นที่คุณเองต้องระมัดระวังในเรื่องเงินเงินทองทองสักนิดหนึ่งภาพรวมๆในด้านอื่นๆนั้นผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่มีอะไรที่คุณจะต้องไปกังวลกับมัน นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ขอให้ชาวพิจิกนะครับหาเวลาไปทำบุญย้ำนะครับจะได้เสริมดวงชะตานะครับให้ดียิ่งขึ้นขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านโชคดี ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย